โหมด
Sandbox Multi
ใช่ครับ เพโย
โอ้โหเดี๋ยวเนี่ยเลือก job ได้ ตอนนี้มีแค่เลือก job เป็นตำรวจไปเลยบอสไอ้ตำรวจคุณตำรวจเออรถควันขึ้นแล้ว โอ้โหเหมือนเอ้ยเอาดิขึ้น เออไป มันใช้กระบองตำรวจทุบด้วยนะเฮ้ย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 มีป้าย รายชื่อของแก๊งโจรของเขานะ อุ้ยอุ้ยโจรห้าดาวอุ้ย จริงๆป้ามีสูตรสูตรลับอีกอันหนึ่งด้วยนะถ้าใครอยากรู้สูตรลับนะครับ
muenlee Channel สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่ในคลิป muenlee Channel แล้วอยู่ในเกม Dude Theft Wars
อีกอ๋ออีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้มีการอัปเดตเข้ามา
ครับ ครับโหมด
Sandbox Multi
ใช่ครับ เพโย
โอ้โห ไหนดูดิ เลือกที่ Sandbox นะ
ครับ sandbox นี่ไม่ใช่
มี map เดียวอยู่ครับตอนนี้ Dudeopolis
ใช่ ไป
เนื่องจากนี้ใช้ resource โปรแกรมเยอะมากนะป้าก็เลยเล่นด้วยกันไม่ได้
เพราะว่าแบบบนคอมมันกระตุกมากครับ
เออ เราก็เลยเล่นบนมือถือแทนนะครับ
กระตุก อืมใช่ครับผม มาครับอย่างแรกเราก็เราสามารถเป็นตำรวจ
ภารกิจเราทำอะไรดีอะ
เรา ต้องต้องเป็นจัดการคนนะเป็นโจรเราเป็นโจรเราสามารถเป็นตำรวจ
เป็นโจรเรามีอาชีพด้วยนะครับ เป็นบุคคลทั่วไปจะเขียนว่า
ใช่ครับ
normal dude เงี้ยอ่านไง
อ่ะ
อันนี้คนที่มีดาวขึ้นบนหัวมันเนี้ยเป็นโจรนะ ถ้าเราไปฆ่าคนอื่นเนี่ย
อืม
เราจะเป็นโจรขึ้นมาทันทีนะครับ
เป็นตำรวจอะผมอยากเป็นตำรวจเอ้ยใครยิงผม
อยากเป็นตำรวจ อยากเป็นตำรวจเราก็ไปที่สถานีตำรวจนะ
อุ๊ย
นี่ อันใดดาวหนึ่งไปฆ่าเขาคืนได้ไงอ่ะถ้าเป็นโจรก็ต้องเป็นโจรแล้วอย่างนั้นอ่ะ
เอา
ถ้าเกิดว่าเราตายเนี่ย
เออ
มันก็จะ reset กลายเป็นคนปกตินะ เออเริ่ม
เออ
ดูหน้าตาโจรของเรา
ดูงงแงสุดๆดูเนาะ
งงแงงมากตกลงจะเป็นโจรเป็นตำรวจเนี่ย
มันโจร
เปลี่ยนเปลี่ยนซะงั้น เปลี่ยนภารกิจซะงั้น
ตอนนี้ผมอยาก
นี่มีร้านปืนด้วยนะครับ
ใช่นะคะแต่ว่าไม่มีปืนขายไม่มีปืนขายมีแต่คนขายใช่ไหม
ลองเข้าไป อืมไม่มีปืนกัน เพราะว่าโหมด multiplayer ถ้าเราจะใช้ปืนเนี่ยต้องไปกดดูวิดีโอไปเลยบอสไออีกอย่างหนึ่งนะครับ
มีรถครับ
คือสุดๆนะ
เอ้ยไงรถสุรวานที่ผมมาตามหา
นั่นไงเอาเลย ขึ้นได้ปะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นดิ ขึ้น เราขึ้นไปกับเพื่อนได้นะปุ๊บ
ใช่ครับเอ้ยเพื่อน
ไปขึ้นรอด้วยดิ
ยิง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 
โอ้ยอย่างอื่นหรอกรถสวัสดรถหน่วยสวัสดอ่ะเฮ้ยมันจอดแล้ว เฮ้ยตำรวจนี่หว่า <laughs> ตำรวจคุณตำรวจเออ เออด่วน ตำรวจนี่หว่าวันนี้ตำรวจระวังตำรวจ
ชุบโอเคไป
ตายเลย จืดจอดตำรวจ
ดื้อ ดื้อ
โอ้ยมีบาซูก้า
ดื้อ
รถควันขึ้นแล้ว
ระเบิดตำรวจไปด้วยเลยละกัน เราคือแก๊งดูโท
มันมีแมปให้ดูแต่เรา
ไม่ได้ครับ
ดูไม่ได้อีก
ใช่ใช่ใช่
มีอะไรขายของไหมเนี่ยในเนี้ย
ทำไมไม่มี เอ็ม ซี เลยที่นี่
เออไม่กล้าอยู่หรอก เอ็ม พี ซี
เหลือสักคน
มีแต่แก๊งเถื่อนนั่นเลย
ใช่ใช่ใช่เอาร้าน
มันจะรับภารกิจได้ด้วยนะครับถ้าเป็นตำรวจอ่ะเดี๋ยวรอบหน้าเรามารีวิวนะ
อืม ขายนั่นแหละ
ไป ไปดิไปกับเพื่อนดิ รอด้วย เหมือนเอ้ยเอาดิขึ้นดิขึ้น
อือ
เออไป ไปแล้วครับเพื่อนพาไปหาตำรวจ
แต่ว่าละ
เฮ้ยจอดด้วยเอาจอดจริงด้วยมันนี้เอาไงดีบุกบุก บุกป้อมตำรวจไปอย่าไปยิงมันนะเราเป็นโจรด้วยกันเต้นเต้นโชว์เต้นโชว์เต้นโชว์ว่าเราเป็นคนดี
โอเค
เออไป
ไป
<laughs> พยักหน้าเดี๋ยวเมื่อกี้นี้ เอาละ นี่สถานีตำรวจเฮ้ยยิงได้ไหมเนี่ย เอาไม่ได้เอ้ยนี่เป็นตำรวจได้นะ
ห้าร้อยครับ
เอาดิ
เป็นร้อย
อ้าว reduce one level คือถ้าจ่ายตังค์เราจะลดดาวได้นะเพื่อนก็พยายามนี่เพื่อนกดลดดาวแล้ว เพื่อนจะเป็นตำรวจแต่เป็นไม่ได้นะหัวหัวหักหัวคอแล้วเดี๋ยวไปแล้วครับ
ผมว่าเราล่าค่าหัวกันไหม
เป็นล่าตำรวจดีกว่า
ไปขึ้นรถเพื่อนเลย
เฮ้ยรถใครอ่ะ
ไม่รู้สิ ไม่เจอเพื่อนปาก วนไปหู
โอ้โห อย่างแรง ตำรวจนี่นะเหมือนเละตำรวจ ดูดูดูนี่มันใช้กระบองตำรวจทุบด้วยนะเห็นไหมเพื่อนเป็นตำรวจไอ้ไอ้โอ้ตำรวจโดนลุมตำรวจโดนลุม ตำรวจโดนลุมนี่โจรเลเวลสามเอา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 ละครับโจรหักหลังกันแล้วโอ้ย ไอ้ไอ้คนนั้นจะไปเป็นตำรวจเหมือนนี้ ดักดักดัก มันเลย โอ้ยรถกระเด็น ไอ้มันเป็นตำรวจแล้วมันเป็นตำรวจ
ยิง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 
ไอ้ ไอ้นี่ตำรวจอีกคนนึงเอาลูกหมดอีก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 โอ้ยเรียบร้อยเอดีเกิดมาพอดีเลยเพื่อนเราเพื่อนเรา นี่ตำรวจ ตำรวจตายแล้วจะเกิดในสถานีตำรวจนะ
อุ้ย
โยนใส่ในบ้านวิ่งออกมา
ปาก
ตายไหมเรียบร้อยไม่เหลือ
ไม่เหลือชิ้นดี
ดูมือถือที่มีอะไรบ้างอะไอดูดเดียวเนี่ยเลือกจ็อบได้ตอนนี้มีแค่เลือกจ็อบเป็นตำรวจนะครับ เฮ้ยไปปล้นธนาคารได้ปะ
อืม เออผมอยากปุ้น
เออนั่งรถไปปล้นธนาคารสิล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหารถก่อนหารถไปธนาคาร
เออไปธนาคารเด้ เออเออต้องเป็นโจรก่อนโอเคเป็นโจรแล้วโจรกระจอกห้าร้อย
โจรเก้าร้อยสิบ
โจรเก้าร้อยสิบตังเนี่ยถ้าโดนฆ่าจะลดด้วยนะเหลือสิบบาทสิบบาท
ตอนนี้ยังไม่เจอรถเลยนะครับผม
หายากอยู่เหมือนกันนะรถอะรถอยู่ในรถอยู่ใน
นี่ไง ไม่ต้องมีรถแล้วธนาคารดูที่ปัว
ไม่รู้ เฮ้ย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 มีป้าย เฮ้ยยังเจ๋ง
จริง
เฮ้ยอันนี้คือรายชื่อของแก๊งโจรของเขานะ
แก๊งโจรคาเบอร์
แต่ไม่มี ไม่มีเจ้าหน้าที่อ่ะ
อืม
ข้างบนข้างบนข้างบนมีเงินปะ โอ้ยยังเยอะ เข้าไปเอาไม่ได้เปล่า
อืมทำไมออกมาไม่ได้
นี่ไงตู้เซฟ มุดอยู่ในตู้เซฟ ทั่วๆไปไม่มีนี่
แดด
เต้นอยู่ในตู้เซฟธนาคารกลายเป็นฐานทัพลับของแก๊งโจรทั้งนั้น
เด็ดดิ
เกิดในบ้านคนญี่ปุ่นนะตอนนี้ นี่ไง นี่ไง ตียุงอยู่เดี๋ยว แถวนี้ยุงมาเยอะจริง เอาล่ะ ภารกิจแรก ในคลิปนี้ของเราคือ ต้องเป็นโจรห้าดาวให้ได้นะครับ
ตามล่า ใช่ครับ
เป็นเทพแห่งโจรนะครับ โจรลูแปง อืม triple kill แล้วครับตอนนี้
ดาวอย่าเพิ่งตายนะครับผม
เป็นโจรลูแปงก็ต้องมีรถเท่ๆขับใช่ไหม
ใช่ครับผม
เต้นก่อนหนึ่งรอบ เออ อุ้ย อุ้ย โจรห้าดาว อุ้ย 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 มันบาดาวเรามนุษย์ด้วย
ย่า
เอ้ย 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 อย่ายอมดิ ไอตัวดำดิ เฮ้ย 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 โอ้ย มันใช้ ที ห้าสิบด้วยนะครับ เฮ้ย ข้างหลัง ไม่มี อุ้ย เป็นไง อุ้ย เจอลูแปงโจรห้าดาวแล้วครับผม
โอ
เอาเจอตัวจริงครับ
้
เจอตัวจริงครับ ดาวถูก reset ครับ ไม่ได้แล้วครับอย่างงี้ อย่ายอมดิ อย่ายอม
อุ้ยก็เตี้ยว
เฮ้ย แก้วร่วงได้ด้วยเหรอ
ไป
ไป ไป
ตัวหนึ่งดาวโจนามี่
ต้องสะสมใหม่เลย
ผมเดินรอบสนามต่อยมวยที่เราเคยต่อยกันนะครับผมในหมู่ multiplayer
เฮ้ย โอ้ย สามดาวแล้วตอนนี้
เอไอโจผู้ฆ่าทาส สี่ดาวครับจะฆ่าดาวแล้ว เฮ้ย ใครยิง โอ้เย้ห้าดาวแล้ว
ไปหารถเท่ๆ พาเพื่อนไปเที่ยวดีกว่า ซื้อระเบิด ซื้อระเบิด เยอะๆเลย เออ สามสิบบาท ได้สองลูก
ตอนนี้ผมไปหาก้อนเงินในนี้ก่อนดีกว่า นี่ไงนี่ไง
นี่โหได้สองร้อยเลยป้าป้าเคยเจอเป็นกองเลยนะ เงินน่ะ ได้ห้าพันน่ะ เอา เอา โดน โดนโว้ย
จัดการพร้อมกันได้
เฮ้ยนั่นไงกองเงิน กองเงิน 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 เก็บเงินก่อน
อุ้ย
เก็บเงินก่อน เก็บเงินเอาเต้นทั้งคู่เลย
โดนระเบิด
เอา
โดนระเบิดเต้นนะสิ
เฮ้ย ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ นี่ โอ้โห ได้สามร้อย ได้อยู่ ตรงไหนน่าจะมีรถ เฮ้ยแอเรียห้าสิบเอ็ดมีปะโห
ปวด
เราจะเดินไปถึงไหมเนี่ย
ไกลเกิน
เฮ้ย นี่มันทำอะไรกันตรงนู้น ตรงนู้น มันทำอะไรกันน่ะ เดินไป นั่นน่ะ
เฮ้ย
เอา มันตาย มันตาย เอา เต้น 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 เต้น
อีกละอุ้ยจะปลดห้าดาวแล้ว
หาดาวอีกรอบครับตอนนี้เราต้องหารถประดับบารมีจอมโจรลูแปงของเราแล้วก่อน
ดำลูลูเบก
จริงป้ามีสูตรสูตรลับอีกอันนึงด้วยนะแต่ยังไม่อยากแชร์ในคลิปนี้ถ้าใครอยากรู้สูตรลับนะครับการทำให้เรานอนไปแล้วคานเร็วมากเลยเออเนี่ยมันจะคานไปเร็วมากเลยนะ
ทำยังไงหรอ
ไม่บอกไม่บอกกดติดตามไว้นะกดไลค์ครบสักหนึ่งร้อยนะ เดี๋ยวจะทำให้นะเฮ้ยเอ้ยเอาไปไหนนะข้างหลังโอ้ยตัวดำอีกแล้วตำรวจมาโอ้
เฮ้ยนี่ไงรถ ตำรวจ ไอ้ตำรวจ
ยตำรวจ
ประสาท
อือโอ้ยมันอึดแน่ เฮ้ยรถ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 เจอรถแล้วข้างนี้ตรงนี้ข้างหลังตรงนี้ตรงนี้
ไปไหนแล้วเนี่ย
นี่ตรงนี้ข้างหลังนี้อยู่ในในสวนอยู่ในสวน
ไม่เห็นมีเลย
ไปไหนแล้วอ่ะ
มีคนขับไปแล้วมั้ง
ไอ้ไงรถเนี่ยเนี่ยมันจะ รถมันจะวิ่งมาอย่างเงี้ย ไม่ใช่เริ่มเริ่มคนมันขับเฮ้ย
เอ้ย ไวรถไวชาติเอ้ยขึ้นขึ้นขึ้นขอขึ้นขึ้นขึ้นเพื่อนเพื่อน
ขึ้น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 ด้วยขึ้นด้วย ขึ้นด้วยกดเออขึ้นไปขึ้นโอ้ยตีนอ่ะ
เพื่อนโอเค เอ้ยวิ่ง
วิ่งเกือบเกือบแล้วเกือบแล้ว หันไปดูดิตายแล้ว
ไม่ติดเลยตู้มเลยหนูอยู่ในรถ
ก็เราไปยิงรถมันอะ
หลังรถนี่ยุบเลยเนี่ยมันเหินมาจากพี่มันเหินจากตรงนี้
นี่ไงแน่เลยเนี่ย
วันนี้เรามาเป็นโจรนะครับแล้วรอบหน้าเราจะเป็นแบบตำรวจหรือเป็น normal dude เรื่องนี้ผม
เออเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูอีกทีนะ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อย่าลืม subscribe นะครับส่วนใหญ่ตอนนี้นะครับคนที่มาดู
กด
YouTube บอกเราว่าประมาณ
อืมว่า
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะไม่ได้กดติดตามของเราไว้นะครับโอ้โห
กดติดตามให้เราด้วยนะคะอย่าตามดูที่บอกให้เยอะๆขึ้นนะคะแต่วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย